ปรับภาพลดลงตอนนั้นใช้คลิปก่อนใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ใช่ไหม อันนี้ก็เหลือ High สองกิกพอ เพราะว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti มันแรม สิบเอ็ด กิก สามศูนย์หกศูนย์ Ti แรม แปด กิก อยู่เห็นในนี้จะเห็นเป็น เจ็ดจุดศูนย์เก้า ไปต่อเนื่อง เฮ้ย นี่ที่น้องเอิร์ธเล่นไว้ เราจะต้องเอาบัตรไปรูดใช่ไหมเอาบัตรไปรูด บัตรเลเวลหนึ่ง บัตรบัตรเราเลเวลสองยัง ไม่ได้วะ ต้องเอาบัตรไปทำให้เป็นเลเวลสองก่อนวะ ซึ่งแม่งทางมันอยู่ไหนวะ ตรงไปแล้วขวา อ้าว แล้วจะไปรอดได้ไงอ่ะ มันขวางอยู่อ่ะ มันเห็นไหม ถ้ามันเห็นก็ต้องยิงชะงัก โอ้โห มันไม่ชะงัก ไอตัวขี้โกง มีโหลด มีโหลด มันจะขี้โกงไปไหน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ ไอห้าสี่ห้าเก้าศูนย์ทำงานหนัก เห็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ กด สับ เพื่ออะไร สับทำไม โอ้โห ตายพอดีแม่งโคตรยากเลย ใครจะไปชนะได้ แล้วลองย้ำมันดิ โอ้ย โอ้ย ม้อยเลย จริงๆ ใส่ ไอ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ ดีกว่านะ โหดกว่านะ เอ๊ เดี๋ยวนะ มันพีกอะ แล้วเราลด ลด ลด ตอนนี้ไมค์เราก็ไม่ได้เปิดดังเลยนะเนี่ย ไมค์อยู่แค่นี้เอง งั้นลดตรงนี้ หน่อยหนึ่งลดหน่อยหนึ่งนะ เสียงจะเบาไปไหมเนี่ย สี่ห้าเก้าศูนย์ ก็แรงอยู่นะ แต่มันมีโหลดหนักอะบางทีอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าใส่ สี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค ก็น่าจะแรงทะลุวันนี้ และประเด็นคือจะเล่นชนะได้ไงวะเนี่ย งงว่าอะไรให้เราไปทางนี้หรอ ต้องไปสับสวิตช์ตรงนี้ ไปเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้เลเวลสอง นี่อะไรอะ holding cell อ๋อ actually อยู่ตรงนี้เหรอ แล้วเราจะไปทำยังไงอะ ต้องไปสับสวิตช์ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยน ไม่เข้าใจนะ และไอตัวนี้แม่งใครจะไปผ่านมันได้วะ เฮ้ย แม่งวิ่งหนีด้วยอ่ะ บ้าชนะไงวะ โอ้โห มันไม่ตายเนี่ย โอ้ยโหลด โอ้ยโดนแดก โอ้ยตายห่า โอ้ยแดกกูไปเลย นี่คือ เดี๋ยวให้ดูนี่ดีกว่า ให้ดูเป็นอันนี้ สี่ห้าเก้าศูนย์ ใช่ไหม ให้ดู ซี พี ยู ก่อน เดี๋ยวลองลองใส่ สี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค ไอ เจ็ด ลงไปดีกว่า ดีไหม คลิปนี้ก่อนนะ คลิปนี้ สี่ห้าเก้าศูนย์ ก่อน ดูความแตกต่าง แต่คือไม่ผ่านไง ถ้าตายคราวนี้ก็มาดู ซี พี ยู กันเลย ง่ายดี ไป ให้วิ่งฝ่าไปเลยเหรอวะ เฮ้ย กูจะยิงมันยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ พอยิงหัวเสร็จมันจะโหลด มันจะต้องโหลด โอ้ย มันไม่โหลดนี่ มันไม่โหลดชีวิตมันเลยอ่ะ มันเอาเลยอ่ะ โอ้โห เอากูเลย ไม่มีทางเลย หนักเลย คราวนี้โอกาสชนะแม่งแทบแทบมองไม่เห็นเลย ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ ลองแบบไม่ไม่กดสวิตช์ก่อนแล้วก็ไปทางนี้ ซึ่งไม่มีหาอะไรเลยห้องนี้ เฮ้ย อ่ะ ห้องนี้ งงทางอีก ทางก็หลง ก็คือต้องสับสวิตช์อยู่ดี สับ สับโป๊ะตรงนั้นเปิดแล้วเราค่อยไปตรงนู้นไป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 ทำอะไร ตายไปเลยไง บ้า มาดู ซี พี ยู กันดีกว่าครับ ไม่ไหว ยอม ออก ดูแต่ ซี พี ยู ก่อน ก็คือใช้ดี อ่า ก็อันนี้ใช้กับ สอง เค กับการ์ดจอแรงๆ ใช่ไหมล่ะ แรมก็เป็น ดี ดี อาร์ สาม สิบหก กิก ใส่แรมได้สองแถว ออก สี่ห้าเก้าศูนย์ ก็เล่นได้ แต่ถ้าโหลดไปสักพักหนึ่งอ่ะ มัน มันก็จะเนียน งานมันจะเนียนกว่านี้ นี่มันเหมือนกับมันโหลดครั้งแรก เข้าครั้งแรกมันก็มีใช้พลังกระตุกหน่อยนึงสี่คอสี่เทรดครับ ไอ ห้าสี่ห้าเก้าศูนย์ วิ่งอยู่บนบอร์ด เอช พี ใครมีบอร์ดเขียวๆ Gen สี่ จริงๆก็ใส่การ์ดจอแรงๆได้นะ อืม เป็นพัดอะไร Hewlett Packard สอง เอ เอฟ เจ็ด อืม Intel เอ เอ็ม ไอ Memory ใส่ไป แปดบวกแปด เป็น สิบหก กิก ใช้ Windows สิบเอ็ด รันอยู่นะ นี่ มีพอร์ตก็มี LAN ยู เอส บี สอง ช่อง ดี วี ไอ test แล้วดี แล้วก็ ยู เอส บี สอง ช่องพอร์ตเสียงดีครับ shutdown เอา ไอ ห้าสี่ห้าเก้าศูนย์ มาดูก่อน เอามาขาย สี่ห้าเก้าศูนย์ มาขายก่อนนะ อยากทำให้ไมค์เราดังดังเสียงดังเท่าช่องอื่นอะ นี่ sink ติดกับขานี่ได้เลย ขาเป็นบอร์ดได้เลยอ๋อมองไม่เห็นดีกว่ากล้องลืม นี่นี่ติด sink เนี่ย ซื้อบอร์ดเพาะแถม sink ไปเลย ติดโป๊ะระบายความร้อนดี sink น่ารักอยู่นะ นี่สี่ห้าเก้าศูนย์นี่นี่ดู sink Deepcool น่ารักนะ นะ หนักด้วย โอเค หัวเป็นสาม pin นะ คือมันจะวิ่งความเร็วของพัดลมเสมอต้นเสมอปลายอ่ะมันสาม pin ถ้าจะให้วิ่งตามความร้อนจะต้องเป็นสี่ pin ครับ แต่ไม่มีสี่ pin ก็มีแต่ไม่มีอ่ะไอ้ห้าสี่ห้าเก้าศูนย์ Part number นี้เลยที่แจ้งไป part number ในกล้องเลยนะครับ เพราะตาผมมองไม่ชัด ไม่เห็น serial number ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอนขาย ด้านหน้านะ แล้วด้านหลังก็สวยครับ นี่ ถูกยังลบแล้ว สวย อ่ะ คลิปนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอา อันนี้มาใส่แทน นี่ สี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค นี่ คลิปต่อไป สี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค เลย มันจะรันได้หรือเปล่าเออบอร์ด เอช พี ใบนี้จะรัน สี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค ได้หรือไม่ติดตามชมกันในคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ